พูดโกหกไปเนี่ย หมายถึงมีเจตนาจะโกหกจะหลอกลวงเลยแต่คนฟังไม่เชื่อ เป็นมุสาวาทไหม เป็น ปรัสสะตถาวิชานานัง เขารู้เนื้อความนั้น ไม่ใช่ว่าต้องเชื่อ พูดจบแล้วคนฟังเข้าใจว่าพูดอะไร นั่นแหละเป็นมุสาวาทสำเร็จแล้วเรื่องหลักการนี้สำคัญนะมันใช้ในกรณีอื่นของสิกขาบทภิกษุด้วยเช่นกรณีอวดอุตริมุสธรรมที่ไม่มีจริงอ่ะไปบอกว่าตัวเองได้ฌานมรรคผลน่ะมีความปรารถนาเลวทรามต้องการให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนมีคุณธรรมที่ตนไม่มีและพูดออกไปเนี่ย คนฟังไม่ต้องเชื่อนะ แค่เขารู้ว่าภิกษุพูดแบบนี้ นั่นแหละปาราชิกเลย หมายถึงว่าต้องรู้ทันทีที่พูดจบนะ การอวดอุตริเนี่ยก็เป็นมุสาวาท แต่มุสาวาทมีแบ่งเป็นอาบัติหลายประเภทถ้าอวดอุตริมุสธรรมโดยอ้อม เช่นทำเป็นพูดว่า ในวัดนี้แหละนะ พระที่เป็นแบบนี้แบบนี้เป็นพระอรหันต์ ไม่เอ่ยโดยตรงว่าตัวเองเป็นเอ่ยถึงพระแบบนี้แบบนี้ ซึ่งให้คนอื่นรู้ได้ว่าพระแบบนี้แบบนี้ที่ว่าคือตัวเองนั่นแหละ ก็เนี่ยเรียกว่าอวดโดยอ้อมจะเป็นอาบัติทุลใจ ถ้าเป็นการโกหกเพื่อหาเลี้ยงชีพมันก็จะเข้ากับเรื่องอเนสนาด้วยคือจัดเป็นมิจฉาอาชีวะการเลี้ยงชีพที่ไม่เหมาะสมกับบรรพชิต ถ้าเป็นการโกหกธรรมดาก็จะเป็นอาบัติปาจิตตีด้วยมุสาวาทสิกขาบท